มุมสวยเนาะ
อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Brightness TV กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามีโดรนถูกๆนะครับแปดลำด้วยกันนะครับซึ่งโดรนเนี่ยถูกมากๆแถมถ่ายภาพได้ด้วยนะครับจะดีหรือไม่ดียังไงนั้นนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยครับ อ่ะก็มาดูนะครับแปดโดรนที่ราคาถูกๆนะครับสามารถซื้อได้ด้วยงบไม่เกิน สามพัน บาทกันนะครับผมได้รวบรวมมานะครับจากเว็บกระปุก ดอทคอม นั่นเองนะครับซึ่งอ่าพวกโดรนอันนี้นะครับที่ผมเอามาแปดอันนี้นะครับมันจะไม่มีกิมบอลนะครับหรืออุปกรณ์ช่วยลดการสั่นไหวของภาพนั่นเองนะครับเห็นของ My Mate Nate ไหมโดรนเนี่ยมันจะนิ่งมากๆเลยนะครับมันจะไม่สั่นนะครับซึ่งอันนั้นแหละทำให้กล้องไม่สั่นเวลาโดรนมันขยับนะครับแปดอันนี้จะไม่มีนะครับก็ซึ่งไอ้พวกแปดอันนี้นะครับไม่เกิน สามพัน บาทแน่นอนนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่าจะถ่ายเล่นๆอยากจะทำ YouTube เล่นๆเหมาะกับแปดโดรนที่ผมเอามานำเสนอนี้นะครับอันดับแปดตัวแรกนะครับเป็นรุ่น
มุมสวยเนาะ
Syma นะครับ เอ็กซ์ ห้า ซี วัน นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับเป็นโดรนคุณภาพเยี่ยมนะครับพร้อมกับกล้องความละเอียดถึง สอง ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ขับเคลื่อนนะครับ สี่ ใบพัดระบบทรงตัวแบบ หก แกนนะครับช่วยให้บินได้นิ่งขึ้นนะครับใช้รีโมทสั่งงานระยะไม่เกิน ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับบินต่อเนื่อง เจ็ด นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับที่สำคัญนะครับโดรนรุ่นนี้นะครับสามารถบินตีลังกาหรือบินกลับหัว สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับราคาถูกมากเลยที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะครับอ่ะโอเคครับผมว่านะครับอ่าโดรนตัวนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับสำหรับอ่าพวกมือใหม่นะครับก็ถือว่าภาพมันจะสวยนะครับภาพมันจะดูแบบว่าสีไม่ค่อยผิดเพี้ยนเท่าไหร่นะครับโอเคครับอันดับเจ็ดมาถึงตัวที่เจ็ดนะครับชื่อว่า Dromida Kodo นะครับเป็นโดรนนะครับดีไซน์จาก Dromida นะครับใช้กล้องคุณภาพเยี่ยมถ่ายวิดีโอที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เหมือนตัวที่แล้วนะครับแล้วก็ภาพนิ่งนะครับที่ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับตัวนู้นมากกว่านะครับตัวโดรนนะครับผลิตด้วยพลาสติกอย่างดีเลยนะครับความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษเลยนะครับมีการควบคุมการบินแบบหกแกนช่วยให้บินได้อิสระเหมือนเจ้าตัวนู้นเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนเจ้าตัวนู้นนะครับก็คือบินตีลังกาได้สามร้อยหกสิบองศารวมถึงมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะด้วยนะครับราคานะครับก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมว่านะครับตัวนู้นดีกว่าไหมเออกล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ยแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านตัวนู้นสองล้านอืมตัวนู้นถูกกว่าไหมเออนะครับแล้วแต่จะคิดนะครับก็ไปดูวิดีโอกันดีกว่านะครับเจ้าตัววิดีโอเนี่ยมันสวยมากแต่ว่ามันออกไปทางเขียวๆไหมเออมันจะออกไปทางเขียวๆหน่อยนะครับภาพมันเขียวๆหน่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่ามันเขียวหรือไม่เขียวนะครับโอเค อันดับ หก โอเค มาถึงตัวที่ หก นะครับ ชื่อว่า Hubsan เอช หนึ่งศูนย์เจ็ด ซี นะครับ เป็นโดรนนะครับของ Hubsan นะครับ เป็นตัวจิ๋วเลยนะครับ ที่มีประสิทธิภาพเกินตัว เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ ความละเอียดถึง สอง ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายภาพนิ่งนะครับ ได้คมชัดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอนะครับที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง เจ็ด นาที ควบคุมการบินผ่านรีโมทนะครับ รีโมทวิทยุนั่นเองนะครับ ในรัศมี ห้าสิบ เมตรนะครับ บินตีลังกาได้สบายๆเลยนะครับ นอกจากนี้มีไฟ แอล อี ดี สำหรับบินในตอนกลางคืนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ อืม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ระหว่าง สาม ตัวที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้ชมจะชอบอันไหนนะครับ ดีไซน์มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ กล้องก็ใกล้ๆกันนะครับ เอช ดี เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ไปดูวิดีโอกันนะครับ ก็ผมให้ความเห็นว่านะครับ ก็สำหรับวิดีโอนะครับ ผมให้ความเห็นว่าแสงนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง ภาพมันก็จะแบบว่าฟุ้งๆนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลนส์มันนะครับ มันจะออกแบบวายๆนิดนึงไหม ไม่รู้นะครับ ลองคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อันดับ ห้า Eachine เอช เก้าเก้า ดับเบิลยู นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ กล้องนะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ใบพัดพร้อมกับควบคุมการบินแบบ หก แกนนะครับ ใช้รีโมทสั่งการนะครับ ในระยะ หกสิบ เมตร ซึ่งมากกว่าตัวก่อนๆที่ผ่านมานะครับ บินได้นาน หก นาที ไม่มากกว่าแล้วนะครับ สามารถสั่งโดรนนะครับ บินให้กลับจากจุดเริ่มต้น เหมือน Return to Home นั่นเองนะครับ ได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ยังมี Wi-Fi built-in สำหรับเชื่อมต่อภาพและควบคุมโดรนในมือถือได้ด้วยนะครับ ซึ่งรองรับระบบ iOS และ Android ครับ สนนราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นี่ก็โอเคเหมือนกันนะครับ มี Wi-Fi ให้ดูภาพในมือถือได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ไปดูวิดีโอกันเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ภาพมันจะดูแบบขาวๆนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แลกกับ อ่า มี Wi-Fi สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ดูภาพได้สดๆเรียลไทม์เลยนะครับ อันดับสี่ อ่ะมาถึงตัวที่สี่ครับ ชื่อว่า Skyline Nano Drone with Camera ตัวนี้นะครับ เป็นโดรนที่จิ๋วมากๆ ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกมั้งครับเนี่ย ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยแบบว่า สุดยอดครับ เก็บภาพนะครับ ได้สวย กล้องความละเอียดถึง สามแสน พิกเซลนะครับ ก็น้อยกว่าตัวที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ พร้อมเทคโนโลยีนะครับ เอช ที เอฟ นะครับ ช่วยในการบินง่ายขึ้นนะครับ มีระบบควบคุมการบินแบบ หก แกนนะครับ สามารถบินได้ต่อเนื่องประมาณ สามถึงสี่ นาที ระยะรีโมท ห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวโดรนนะครับแบบโคตรเล็กอะเล็กมากๆอะนะครับ พกแบบว่าใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ สิบสี่ กรัม เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ ไปดูภาพกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผมพอใจมากๆเลยนะครับ ทั้งประสิทธิภาพของกล้องนะครับ ที่น่าจะเป็น Full เอช ดี หรือไม่ก็เป็น เอช ดี นี่แหละครับ เขาไม่ได้บอกมานะ แล้วก็เรื่องของสีสันนะครับ ผมว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันดับสาม มาถึงรุ่นที่สามนะครับ ชื่อรุ่นว่า ยู ดี ไอ อาร์ ซี ยู ดี ยู แปดหนึ่งแปด เอ วัน รุ่นนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ผมว่าใหญ่เลยทีเดียวแหละนะครับ ขนาดก็ประมาณหนึ่งกระดาษ เอ สี่ ได้ละมั้งนะครับ ก็โดรนรุ่นนี้นะครับ เน้นการทำงานแบบเท่ๆนะครับ ตัวโดรนนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสี่ใบพัดนะครับ ควบคุมการทรงตัวแบบหกแกนเหมือนตัวที่ผ่านๆมาที่เคยพูดไปนั่นเองนะครับ สามารถบินได้นานแปดนาที จุดเด่นอยู่ที่ ฟีเจอร์ Return to Pilot นะครับ เมื่อกดคำสั่งนี้แล้วนะครับ โดรนจะบินกลับมาจุดเริ่มต้นเหมือน Return to Home นั่นเองนะครับ ตัวโดรนนะครับสามารถพลิกได้ สามร้อยหกสิบ องศาตีลังกาได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ อีกกล้องประสิทธิภาพสูงนะครับ ใช้ถ่ายภาพนิ่งได้สวย อันนี้เขาไม่ได้บอกมานะครับว่าถ่ายภาพนิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบันทึกวิดีโอได้ที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้สนนราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ไปดูวิดีโอกันเลยครับสำหรับวิดีโอนะครับ ผมก็ค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวโดรนรุ่นนี้นะครับอืมภาพก็สวยดีนะครับ สีค่อนข้างที่จะไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะครับ อันดับสองอ่าโอเคครับ มาถึงตัวที่สองกันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอ็ม เจ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยมี Wi-Fi นะครับ สามารถบังคับง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นสี่ใบพัดนะ แล้วก็ระบบการบินแบบสามมิตินะครับ บวกกับควบคุมการบินแบบหกแกนเหมือนที่เราเคยรีวิวมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ สามารถบินได้นานถึงสิบนาทีนะครับ พร้อมสั่งงานผ่านรีโมทหนึ่งร้อยเมตรนะครับ อืม ตัวนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ชมภาพแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ กล้องระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แถมมีการ์ดกันกระแทกด้วยนะครับ เป็นไนลอนอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ภาพที่เราเอามานะครับ เราหาภาพที่ได้จากกล้องมันโดยตรงไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ากล้องมันดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเราไปเจอเป็นแบบติด GoPro มานั่นเองนะครับซึ่งว่านะครับตัวที่ติด GoPro อย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะครับ เหมาะกับแบบว่าคนที่มี GoPro อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนหรือไม่ก็กล้อง Action Cam ก็ได้นะครับ สามารถเอามาติดในตัวกริปของมันได้เลยนะครับ ก็สามารถเอา GoPro เนี่ยบินขึ้นไปกับโดรนได้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับ ราคานะครับแค่ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมภาพกันเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ขอเถียงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพจาก GoPro นะก็มันก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ โฟร์ เค ด้วยนั่นเองนะครับ อืม สำหรับภาพกันสั่นนะครับผมว่าโอเคผมมองที่กันสั่นเป็นหลักนะครับแล้วแต่ใครจะเอาไปดัดแปลงไงก็แล้วแต่นะครับอันดับหนึ่งรุ่นที่หนึ่งนะครับชื่อรุ่นว่า Cherson ซี เอ็กซ์ สามสิบ ดับเบิลยู นะครับโอเคก็นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Wi-Fi ในตัวรองรับสมาร์ทโฟนนะครับและแท็บเล็ต iOS และ Android นะครับเพื่อบังคับในระยะ สามสิบ เมตรและชมภาพแบบ Real Time นะครับด้วยกล้องความละเอียดถ่ายภาพนิ่งอยู่ที่ สามแสน พิกเซลนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะโดรนรุ่นนี้นะครับมีการทรงตัวแบบหกแกนนะครับสามารถบินได้อย่างอิสระนะครับสูงสุดถึง สามสิบ เมตรก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับสามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะครับถึงสามระดับนะครับบินได้นานสิบนาทีมีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็เกือบ สามพัน นะครับไปดูวิดีโอกันเลยครับภาพเนี่ยมันจะดูแบบว่าฟุ้งๆไม่ค่อยสวยนะครับออกเป็นแบบชมพูชมพูไม่โอเคครับรุ่นนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะชอบรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับแปดโดรนที่มีราคาถูกดีถ่ายรูปได้นะครับก็เป็นไงบ้างครับก็สนุกกันไหมครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe สำคัญที่สุดเลยนะครับกด subscribe นะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมแน่นอนนะครับกดให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาตัดต่อคลิปนี้นานมากเลยนะครับช่องทุกช่องที่ผมนำภาพแล้วก็วิดีโออะไรเข้ามานะครับอยู่ใต้ description ข้างล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ